ทำไมกูโชว์มาสี่เพลงกูรู้สึกกูทำทุกอย่างครบแล้ว เพลงเร็วเพลงช้าเพลงแดนเพลงโยกเพลงอะไรก็เอามาหมดแล้ว ทุกอย่างเหมือนครบแล้วตอนนี้ อะไรนะ
เพลงใหม่ยังนะ
เพลงใหม่ยังเลยเหรอ
เฮ้ย
ขอบคุณมากครับ ก็กลัวว่าเล่นไปอ่ะโดนัทยังมีรูแต่ว่าคนดูไม่มีใจอ่ะ
โอ้ย
หาย หายกูดู TikTok กูเลยกูอัปเดต กูไม่ใช่ตื่นไปแก่ๆแล้วนะ วันนี้กราบสวัสดีทุกคนได้มีโอกาสกลับมาที่สาทรอ่าตรงนี้ก็เรียกสาทร
กราบเลย
กราบ มึงเป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว ลูกค้า
ฮะ
ลูกค้า
เมื่อกี้ผมคิดหรือผมพูดออกไป
คิดแบบดัง
อ๋อคิดเหรอ ดัง เป็นอะไรอะลูก ไม่
ๆฮะ
เดี๋ยว TikTok มันเอาไปลงเดี๋ยวเราโดนด่านะไม่เอาใจเย็นๆเราไว้เรา เมาอย่างมีสไตล์เราก็ดื่มเนี่ย
หืม
เนี่ยเครื่องดื่มตาช้างเป็นเครื่องดื่มที่ถึงแม้จะทำร้ายตับบ้างแต่ไม่เคยทำร้ายหัวใจใครนะครับฝากด้วย วันนี้ในบรรยากาศแบบนี้มันจะเป็นบรรยากาศแบบเนี้ย คริสต์มาส
ครับผม
บรรยากาศแบบเนี้ยหน้าหนาวเนี่ยหน้าหนาวเริ่มเข้าแล้วบรรยากาศมันเริ่มดี
อืม
นะ ใครไม่หนาว ตอนเช้าหนาวแล้วนะ จริงไหมเนี่ย เฮ้ย นี่กูอยู่ประเทศเดียวกับเขาบอกว่า เมื่อเช้ารู้สึกมันหนาวหนาวนะมันเริ่มสะกิดต่อมแล้วนะเราเราไม่ตื่นเช้ากันหรือเปล่า อากาศมันดีมากเลยวันนี้ ตอนแรกอะชอบมากเลยนะมีสามโต๊ะเนี่ยโอ้โหแดนกันยับเลยตอนนี้กูรู้สึกรำคาญรำคาญ แม่งไม่ปล่อยให้กูคุยกับคนอื่นเลยกูต้องคุยกับไอ้สามโต๊ะเนี่ย ได้มามากูจะ enjoy มากูจะคุยเลยคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเลย
อ่ะลองดู
คุณคุณคือบริษัทเดียวกันไหมเนี่ย
ใช่ด้วย
สามสามโต๊ะเลยใช่ไหมกูว่าแล้ว ไม่มีใครเขาทำแบบนี้กัน
เออ
จองบริษัทเดียวกันสามโต๊ะด้านหน้าแล้วก็แล้วก็คุยกันเองเชี่ยหายดังดัง อย่าบอกว่ามาเลี้ยงบริษัทกันแบบนี้นะ สามโต๊ะเนี่ยมาเลี้ยงบริษัทกันตรงนี้เลยเหรอ มีรสนิยมนะเราน่ะ ส่วนด้านด้านหน้านี่คือคือสนุกสนานด้านหลังคือเหมือนงานไซยิดอาม่าอยู่ตอนนี้ ด้านหลังซึมจนกูต้องไปตรวจว่ามีใครเอางูแมวเซาเข้าไปฉกหรือเปล่าซึม นั่งซึมปากซีดกันอยู่ เวลามาดูคอนเสิร์ตนะครับเวลาเขากรี๊ดเขาจะกรี๊ดกันแบบเด้
โอ้โห
เห็นละเวลาที่เขาปรบมือเขาก็จะปรบมือกันแบบนี้ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมงั้นบทเพลงต่อไปขออนุญาตดูแลสำหรับคนโสดหน่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋า สำหรับคนโสดที่โดนผัวทิ้งมา สำหรับคนโสดที่ทิ้งผัวมา สำหรับคนที่โสดเพียงเพราะว่าอยากให้ผู้ชายเสียดายเล่น ครบเลยโต๊ะหน้าครบทุกอย่าง
มองใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ ทำไมไม่เป็นไม่มีอย่างเขา คิดแล้วมันก็เศร้าใจ มีเพียงความเหงาให้เดินกอดคอเท่านั้น ที่นั่งติดกันเวลาดูหนังคือใคร จะกินจะเดินจะนอนก็เหงา ไม่มีใครข้างกาย ไม่มีใครเลยทุกคน จะมีใครใคร คนหน้าตาอย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร จะมีใครใครไหนที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกันมองเห็นความสำคัญ จะมือกอดฉันด้วยความเต็มใจ จะยอมให้ทุกทุก สิ่ง ที่ตัวฉันมีอยู่ จะไม่ทำให้เขาผิดหวังเลยสักครั้ง จะมีใคร ใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันและที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใคร ใคร จะมีใครใคร ไหม ที่จะมองแต่ หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจเรากัน จะมีใคร ใคร รักคนหน้าตาอย่างฉันและที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใคร จะมีใครใคร ไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหม ใคร ว่าโอ้โอ้
วิชาคอนเสิร์ตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ เวลานักร้องเขาลากเสียงยาวๆมันแปลว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างนะครับทุกคน ว้าวว้าว
เข้าใจรัก กัน
ถ้าเปิดใจแล้วมันเจ็บปวด หันมาลองเปิดขวดดูนะครับทุกคน
เจอเธออีกครั้ง อยากทักทายแต่ว่าเราสถานการณ์มันไม่เหมือนเก่า ทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปหากเราฉันยังไม่ลืม จะไม่คืนไม่มายิ่งดูเหงาข้างจะนั้นมีเขา คนที่จะลืมแล้วว่าใช่ และเธอได้ถามฉันเป็นยังไงไม่ได้เจอกันสบายไหม เธอแค่ถามว่าความห่วงใยหรือแค่ถามไปอย่างนั้น ยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องราว จะบอกว่าฉันยังฝันอยู่อาจดูมันเป็นไป ไม่ได้และถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที จะขอแค่เพียงได้มีโอกาสแก้ไข แค่เพียงสักวันที่ฉันขอเธอจะได้ไหม จะบอกว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงแต่เรื่องราว จะบอกว่าฉันยังฝันอยู่อาจจะดูมันเป็นไป ไม่ได้และถ้าฉันต้องการให้เราเริ่มต้นใหม่ ต้องตอบยังไงบอกฉันที ต้องตอบยังไงบอกฉันที โอ้โอ้โอ้ ครั้งแรกที่สาทร จากวันนั้นก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันคงจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่แม้จะนาน ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝังในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ ไม่เคยจางจากใจสักที เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจะนานเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้ ผิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอเอาไว้ แม้จะลึกเท่าไร ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ส่งเสียงให้คนที่หัวใจเราไม่เคยลืมหน่อยได้ไหมฮะ ไม่ได้ร้อนร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกลาไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตาเดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีคงได้บอกลาทีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา ยังแอบนัดพบเธอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ ในใจ ไม่มีหนึ่งคนนี้ไม่มีเพลงนี้ครับส่งเสียงให้ดานบินหนึ่งครั้งได้ไหม แอบรักพบเธอกับเธอกลางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ สบตาเขาบางทียังเพ้อคิดว่าเธอมองฉันได้ยินเสียงเพลงรักของเธอ ในใจซ้ำๆรู้ดีว่าคงไม่มีวันพบเธอก็ไม่เคยลืมลบเธอไปจากความทรงจำ เอาเธอนั้นฝังไว้ ในใจ
ขอบคุณสำหรับน้องสาวสลักจิตมากๆ